คัตเตอร์มีติดมาไหมกรรไกรก็ได้ครับตัดออกมาเลยตัวมันก่อนนะก็คือวิ่งโครงเนี่ยนะครับนะแล้วก็คือวิ่งโครงเนี่ยตัดตัวนี้ ไม่มีสายไฟอ้าวยังมีสายไฟอยู่ปะเนี่ย
มีสายไฟ
เฮ้ยบอกให้ตัดช่างไฟลุกวิ่งให้ผมไม่รื้อ
มันเป็นไฟ
อ่านะครับเปล่าอย่าเล่นวัดระยะจากใต้สายไฟพอเราไม่จำเป็นต้องเอาชิดสายไฟก็ได้นะครับ เว้นช่องไว้อย่างงั้นเดี๋ยวมันจะบาดสายไฟขาด วัดระยะตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัด ตัดออก เราจะวางกึ่งกลาง C-line ของเราพอดีป่ะอ่ามันจะพอดีเป๊ะนะครับนะวาง C-line เนี่ยก็คือเราจะวางลายทุกอย่างตีขอบให้เรียบร้อยก่อนแล้วถึงจะมาวัดตัวซอยนะอ่าเดี๋ยวขอเช็คระนาบแนวระนาบหน่อย จากหัวถึงท้ายเท่ากันหมดหรอ
เอาปิยพัฒน์ลงไปลง
วัดฝาวัดฝาลากขึ้นนั่นแหละจิ้มถึงเส้นอ่ะก่อนหลังหลังปูนอ่ะหลังปูนเฮ้ย
ลง ลง
เช็คระนาบฉากไง
อ๋อ
เนี่ยไปไหนพี่ออนก็เอาอีกเอาไปกันใหญ่เลยเอาให้ทำง่ายๆแค่นี้เกาะหลังเนี่ยดูให้ว่ามันเท่ากันหมดแล้วโทษ
โอเคครับ ก็ละ
เกาะหลังดูดิเท่ากันหมดไหมเอาแค่ตรงเส้นแดง
อ๋อแค่ตรงเส้นแดง
เห็นเอโถอุตส่าห์มีเลเซอร์ให้ใช้ง่ายๆแล้ว ใช้ตัวเดียวครับอย่าไปใช้หลายตัวตลับเมตรแต่ละไม่เท่ากัน
ยี่สิบสอง
เท่าไหร่
ยี่สิบสองครับ
อ่ะส้มหลบแสงหน่อย
ยี่สิบสอง
อ่าวัดไปเรื่อยๆครับเท่าไหร่ยี่สิบสองเท่ากันหมดไหม
อันนี้มันยี่สิบเอ็ดนิดนิดๆครับ
อ่าแต่ว่าเป็นไง เริ่มห้อยอ่ะไปเรื่อยๆยันท้าย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะตลับเมตรผมมันร้องแต่มันไม่ได้มีเสียง ไฟมันหมดแป๊บนึง
มันต่างกันมิลนึงเงี้ยครับอาจารย์
เฮ้ยมีไม่มีปัญหาหรอก
ยี่สิบเอ็ด
อ๋อ
ยี่สิบเอ็ดเริ่มแสงใช่
อ่ะแสงมาละเข้มละอ่ะ
อันนี้เกือบยี่สิบสองเลยยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดครึ่ง
ตั้งขอบก่อน อ่ะจิ้มไปถึงหลังสายไฟพอ เว้นสักครึ่งเซนจิ้มไปชนสายไฟแล้วลดไปครึ่งเซน
ใต้สายไฟใต้เสาไฟ อ่า
โอ้โหบันไดก็มีอุตส่าห์บันไดมาให้ตั้งแล้ว
ตลับเมตร
อ่ะปีนขึ้นไปจับครับขึ้นไปคนหนึ่งจับตรงตลับเมตรอ่ะโอ้โหตลับเมตรแข็งแรงจริงๆ
ของถูกนะของแพงกำลังมา
อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวครับพี่แป๊บนึงอย่าเพิ่งทำอะไร การตั้งบันไดแบบนี้ถูกไหม
ไม่ถูกครับ
ทำไมไม่ถูก
เราหันมาทางนี้พี่ต้องหันหน้าเข้าไง
อ่าไม่หนึ่ง เห็นไหมครับว่าขามนยังไม่ได้ศูนย์พี่ขึ้นไปแล้วงองแงงงองแงงไหม
นี่มัน เอาลงมา
อ่าเห็นไหมครับขามันไม่เรียบเราก็จับขาขยับขาให้มันตรงก่อนครับแล้วค่อยขึ้นพอเราขึ้นไปเนี่ยเห็นไหมครับขามันจะเล็กเราก็ขยับขาให้มันนิ่งก่อน
ก็
ให้มันสนิทอย่างเงี้ย
อ่า
มันจะไม่งองแงงถ้าเราอย่างเงี้ยขึ้นไปเป็นไง
โยก
อ่าเราก็โยกให้มันนิ่งก่อนแล้วค่อยขึ้นขึ้นไปเสร็จแล้วก็จับดึงให้เพื่อนไป
อ่า
แต่ถามว่าถนัดไหมทำไมเราไม่ยืนหันหน้าไปหาเสา
ครับพี่เขาถนัด
อ่ พี่พี่ก็ยืนตรงเนี้ยจะได้จับให้เพื่อนก็จะได้อ่านชัดๆไปยืนตั้งบันไดขวางมุดเข้าไปไม่ได้อีก
อะไรพี่ขึ้นเลย
เอายอมสอนอีกแล้วโอ้โหอ่าขึ้นไปเหยียบข้างแรกก่อนขึ้นไปเหยียบข้างแรกอ่าแล้วดูที่บันไดมันกระดกกระเดกไหมเราโยกหัว เออโยกให้มันนิ่งก่อนให้มันเนี่ยให้มันกระชับชิดเนี่ยอย่างเงี้ยเออ
ได้พี่ไม่หัก
ไม่เอา
แรงแรง
ไม่หักหรอก
แข็งแรงเอาไปไปไป
เอาแค่หลังตลับข่าวเลยเพื่อนไม่ดึงข้างล่างอ่านเราโอ้โถแขนต้องยาวขนาดนั้นเหรอ เอาถึงขอบปูนครับเท่าไหร่อ่านเท่าไหร่ แต่ลดไปเซนหนึ่งไม่ให้โดนสายไฟ
รถรถยังพี่รถ
ตอนนี้เขาดึงชนสายไฟพอดีเท่าไหร่
เจ็ดเจ็ดสิบอะครับ
ฮะ
เจ็ดสิบ
อะไรเจ็ดสิบเองเหรอ
เฮ้ย
ร้อยกว่า
ร้อยประมาณร้อยเจ็ดสิบเก้าครับร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบเก้า ฮะ
ร้อยแปดสิบถ้าลดไปหนึ่งเซนใช่ป่ะครับ
ตอนนี้มันเท่าไหร่ ตอนนี้มันเท่าไหร่เอาเอาเต็มก่อนเอาเต็มก่อน
ขอบปูนข้างบนไหมขอบขอบปูนมันร้อยเจ็ดสิบแปดครับร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
ร้อยเจ็ดสิบแปดก็ลดลงก็ต้องเหลือร้อยเจ็ดสิบหกดิไอ้ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันร้อยเจ็ดสิบ
เอาลดลงไม่ได้เพิ่มดิ
ร้อยเจ็ดเจ็ดครับ
ร้อยเจ็ดเจ็ดครับ
ร้อยเจ็ดเจ็ด
ร้อยเจ็ดเจ็ด
ขอบคุณร้อยเจ็ดเจ็ด
ร้อยเจ็ดเจ็ดก็เหลือร้อยเจ็ดหก
ร้อยเจ็ดหก
อ่าเราก็เอามาวัดตีลายร้อย
วัดขอบ
ครับ
ตั้งก็ได้
อ่ะ
วัดขอบตั้ง
ร้อยเจ็ดหก
อันนี้ลดไปเซนหนึ่งใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จะลดเพื่อเราไม่ให้ไปเบียดสายไฟเพราะว่าพวกนี้มันคม ถ้าเราไปใกล้สายไฟมันเป็นไง เดี๋ยวกระแทกไปกระแทกมาอีกนะครับกรรไกรอะกรรไกรนะครับ ตัวเนี้ยมันจะตัดสังกะสีได้เลยนะครับ เห็นไหมคม อันนี้ มันไม่คมหรอกฮะ มันแค่มีของนะเราปัดแล้วเราก็พับไปนะครับ แต่ตัวเนี้ยผมอาจจะตัดเบี้ยวไปหน่อยเมื่อกี้อะเรากลับมาแก้เส้นหน่อย
เดี๋ยวต้องมาซื้อใส่
อะ
เอาที่เลย
แต่แล้วพวกนี้เราให้เราพับเข้าไปนะครับอย่าไปกลางไว้เดี๋ยวพวกเตะแล้วบาดเลยนะ
แต่แต่นี่มันดีอย่างคือเผื่อไม่ขึ้น
อ่าลองเสียบดูดิพ้นไหม
เกลือเกลือป่นใส่หาย
อ่าได้ไหม
ได้ครับ
อ่า ทีนี้เราจะมีปัญหาอยู่ตัวหนึ่งก็คือเรายังไม่ได้วัดแนวดิ่งเมื่อกี้นะอ่าครับวัดเลขดิ่งด้วยในเลเซอร์นะครับอ่าดูครับแนวเห็นไหมชัดเจนไหมครับกำแพงเราสวยงามมาก เอียงเป็นลูกระนาดเลย อะนะครับ การวางนะครับก็คือเราจะวางตัวเนี้ยเอาไปไหนแล้วตัวที่ตัดเมื่อกี้เอาตัวที่ตัดขึ้น
อ้าวนี่ไง
สวัสดีครับอะไรมาลื้อไฟครับ
เรียกเร็ว
อ่าเราจะเอาไม้เนี่ยเหล็ก C-line เรานะครับ เสมอขอบปูนเข้าไปนิดนึงเผื่อไม่อัด 4 มิลที่เราจะวางด้วย เราจะเอาไม้อัดวางแล้วแปะแล้วให้มันเสมอขอบปูนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหลบตรงนี้เข้าไปประมาณ 4 มิลอ่าถ้า 4 มิลเราก็ต้องหลบเข้าไป เอาสายเลเซอร์อย่างเดียวเลยนะครับ ก็คือวางลายตรงนี้เลยครับ หลบเข้าไปเลยในตัว อ่า นี่คือผมหลบเข้าไป อ่า ทีนี้ C-line ก็ต้องวางตามแนว N ไอแนวเลเซอร์ แต่ถ้าเราไม่มีเลเซอร์ทำไง ก็ต้องตีเตาดึงลาย อ่า ทีนี้ดูนะครับ ว่าพอมันขึ้นไปข้างบนแล้วเนี่ย มันมีโอกาสหลุดหลุดเสาไหม จริงเราก็ต้องขยับเลเซอร์ให้อยู่กึ่งกลางเพื่อวิ่งดูตามเสา จะลองไหมขอโอ้โหไม่ใช่เอียงไปได้เท่เลย พอวางปุ๊บรู้เลยว่ากำแพงที่เราก่อเอียงมาก อะเป็นเราครับปึ๊บอันนี้คือลายกลางเส้นเลยนะครับ ตรงไหมอ่าเส้นอีกเส้นหนึ่งหายไปไหนอะ ตกลงว่าไหนมันเบี้ยวกำแพงลายเบี้ยวหรือว่าเป็น
ติดจอยมาไม่ไม่ได้สังเกตมอไซค์
อ้าวไปปิดไฟซะอีก เฮ้ยเลเซอร์ผมไม่ได้พิการขนาดนั้นแน่เสามันเบี้ยวหรือกำแพงมันเบี้ยวหรืออะไรมันเบี้ยวไม่เท่ากันนะเนี่ย
อ่ะที่ลองมันมันเอียงมีผลไหม
อะ เพราะฉะนั้นลายตรงนี้มันจะต้องเป็นกึ่งกลางของ C line นะครับ เราจะต้องเจาะ C line เนี่ยให้เข้ากับกลางเส้นเลยนะแล้วก็ขยับให้มันตรงเส้น อ่านะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ต่อสายเลยครับ เจาะรูปุ๊บสว่านนู่นเจาะได้เลยตรงกลางเนี่ยอ่าโอเค
ข้างบนข้างบนข้างบนเอียงมาก
เฮ้ยเอาป้ายออกทางป้ายทางออกก็ออกก่อนเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะออกไม่ได้แล้วนะแจกป้ายออกก่อน
ข้างบน
ฉีกออกไปเลยไม่ต้องไปสนใจนะเราไม่ได้ใช้แล้วฉีกออกไปเลยเขาออกไม่ได้อยู่แล้วทุกวันนี้เขาต้องปีนออกอยู่แล้วถ้าจะออกอะอะตั้งโล่ใหม่อ่าเราจับจุดให้เหมือนเดิมครับ ให้อยู่เข้าไปขอบซีอ่ายังไม่ต้องซีเรียสครับตัวแรกเราให้ให้ได้ตำแหน่งก่อน
เออเนี่ย
อ่าเราก็เจาะไปได้เลย แจ็คพอตเลยเจอเหล็กนะตีปุ๊บนี่ไงปุ๊บระวังเตะนะครับสี่ลาย เอาปุ๊บขันอ่าเวลาแล้วก็เอาสว่านอ่าเขาก็จะตีปุ๊บเข้าไปพร้อมกันทีเดียว
ครับ
อะขันครับสว่านยิง เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้หลานมาเล่นเลย อ่าเข้าสุดไหม
ได้ครับสุดแล้วครับ
อ่าพอ ทีนี้สุดแล้วเนี่ย เราจะเป็นต้องจับเห็นไหมครับ ปล่อยได้แล้วพี่
ว้าว
อะทีนี้เราก็ดูลายครับให้อยู่กึ่งกลาง C-line วัดจากตลับเมตร จากเส้นแดงถึงขอบ C-line เท่าไหร่เราก็วัดข้างบนให้เท่ากันแล้วก็เจาะรูไล่ไป
จาน
สามตัวพอ
ตัวตัวนี้ต้องอยู่ใต้นี่ไหมครับ
ไม่มีปัญหาเดี๋ยวยัดได้
ยัดเอา
ใช่
สามตัว
เจาะหัวกลางท้ายพอครับไม่ต้องเยอะ เอาตลับเมตรวัดจากเส้นแดงข้างล่างกี่เซนนะครับ อ่า ก็เจาะตัวนี้ตัวแล้วก็ข้างบนตัวหนึ่งแค่นั้นเอง อะใครมีแรงข้อดีๆก็เจาะไป แต่ระวังจะเจอเหล็กเหมือนผม
สามเซนครึ่ง
ว่าซีไลน์เราอยู่ตรงไหนเราก็ตัดไปนะครับ
ยืนแข็งเลย
ตัดขอบตัวนี้ออก ตัดแล้วจริงๆตัดแล้วพับออกมาก็ได้ครับ แต่ว่าผมไม่ได้เอาครีมมาไม่ได้เราก็ตัดยืดพับเข้าไปเลยนะ
เอา
ต้น
อะแล้วก็เอา C-line ขึ้นมานะ C-line เราก็จะเสียบคร่อมเข้าไป
อ๋อเย็นอยู่ถึงเย็น
เอ่อต้นพับทาง
C-line เราก็จะเสียบคร่อมเข้าไปอยู่ในตัวเนี้ย
ไม่ทันได้เล่นอะไรเลย
อ๋อในช่องข้างในอะครับ อ๋อโอเค
มา
นะครับ วางวัดเข้าไปเท่าไหร่เมื่อกี้สามสิบครึ่งเหมือนเดิม
เล่นถามนี่ถามเป็นชั่วโมงอะสองคนกับไอ้จอยข้าวเครื่องก็ไม่ได้กิน
ก่อนเจาะ ดู
แป๊บไปแป๊บกินข้าว
กลาง
เส้นลายไม่เห็นโทษที
แป๊บเดียวกลับมาแล้วโอ้โหไม่ได้เล่นเลย
โอ้จับจับข้างบนหน่อย
อ่านะครับ
ขึ้นไปจับ
เราก็วัดดู
จอย
เห็นไหม
กลางว่ะ
อ่าโอเคนะครับรู้สึก
ไอ้ข้างบนมัน
ลายผมทำไมมันเบี้ยวไปเรื่อยเลยวะฮะ
แล้วเราก็แค่
เดี๋ยวขอดูลายขอยืมตลับเมตรหน่อยดิทำไมลายมันเบี้ยวไปเยอะอย่าง
สองเมตรสองเมตรสองเมตรกัน
เจอที่ตา
เอวเอวเอว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะใครไปขยับเองยิงเลย
เจาะสามเซนครึ่ง
เราวัดตารางเมตรวัดช่องเนี่ยแล้วบันไดก็ไม่ขยับดูที่เนี่ยเนี่ยร่วงโค้งเดี๋ยวก็โค้งผมไม่รับนะ ผมปล่อยไว้เลยนะร่วงนี่ไม่รับนะ เจาะสามตัวเหมือนกันครับ หัวกลางท้ายพอ ลองวัดข้างล่างนี่เท่าไหร่ เกาะฝั่งเดียวกันเกาะจากข้างนู้นกลับมาเกาะจากข้างนู้นข้างหลังข้างหลังเออ
สามเซนครึ่งเหรอครับ
อ่าก็เจาะเลยถ้าได้สามสิบครึ่งก็โอเคเจาะได้เลย เพราะมันลายมันตรงอยู่แหละตอนเนี้ยอันนี้ลูกชายไปอยู่ไหนเนี่ย
ไปสอนพิเศษที่ประชาธิปไตย
เดี๋ยวจะพี่เก้าสิบแล้วพี่ย้อนมานี่
ก็แต่ก็ขากลับมาก็ผ่าน
ที่อยู่ไป
เลยมาดู
มันผ่านยังไงเนี่ยไปเรื่องเรื่องยังไงเนี่ย
เลยมาดูหน่อยเดียวอยากจะเห็นน้ำส้มเขาทำ ยัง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 ไม่ทำ
ไม่งงว่ามันผ่านยังไงบางคือมาผ่านตรงนี้
ยังไม่ผ่านอยากผ่านใช่ไหมพี่อยากผ่าน
คอนคอนเอาค้อนค้อน
คืออยากมาดูว่ามันมันแปะยังไงแต่ไม่ไม่เคย
เอา
เอออย่ากดอย่ากดจับอย่าไปกดสวิตช์นะครับ เดี๋ยว
อ่า
ไม่ใช่ผ่าน
จังหวะจังหวะ
ไปด้วย
เบาไม่หนัก
ถ้าเราไม่ได้เจาะตรง
ไม่เจาะนะก็เจาะรูแล้วยิงนั้นได้เลย
ไม่มันเอาตะปูเจาะ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างไม่ใช่ต้องตี มันเขาใช้หลักเท่าไหร่อย่าไปตีตีลายพี่นะตีเฉพาะน็อตพอ
ยังไม่ลง
เจาะตื้นไปเปล่า
ไม่เป็นไร
ถ้าถ้าเราไม่
อะไรยิงเข้าไปเลยไม่ต้องเอาออกแล้วยิงเข้าไปเลย
ยังไม่ได้เลย ตื้นไปไหม ตื้นไปตื้นไป
เราลองตอกตะปู
โผล่มาก่อน
นี่เก่งแล้วตอกตะปู
นั่น เพราะวัดนั่นแหละ
เฮ้ย
อ้าว
วางปลายพื้นอะวางตัดคอกันเรียบร้อยอยู่แล้วเราไม่ต้องไปซีเรียสอะต่อไปก็จับจากขอบนั้นไป 16 นิ้วเรื่อยๆ
อ่าพี่ดึงกลับเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้ได้เท่าไหร่
ไม่ใช่พี่พี่กดไอ้ตัว
ขี่พับไปหน่อยอยู่บนโต๊ะแหละอะเราก็บีบมันเข้าไปก็ได้
ระยะใช้พอดีกันกับหน้า
อ่าใหญ่กว่าก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าเราไม่ต้องการให้มันน่าเกลียดเราก็พับให้มันสวยงามพอ
อ๋อ
นะยัดเข้าไปเอาเล็กไปหน่อย แล้วก็ยัดเข้าไปให้มันดีนะแล้วก็ยิงน็อตยึดเข้าไปเหมือนเดิม
ครับ
นะวัดความยาวเท่ากับเท่าไหร่ ตอนนี้ต้องชนแล้วนะครับ ไม่ไม่เว้นแล้วนะ
เม็ดเจ็ด
เมตรเจ็ดสิบเจ็ดก็เจ็ดสิบเจ็ดวัดให้เต็มเลยขีดไปเลยครับขีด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 แล้วก็ตัด short C-line พับไปข้างล่างนะครับเพื่อจะใส่ short C-line ลงข้างล่าง
ขึ้นไปตัว
อุ้ย
ตัว
อะ
ตัว
เพราะอะไรถึงได้บอกให้เกาะอะไรวะเพราะว่าเราเกาะแล้วคนท้ายก็ดึงอย่างเดียวคนวัดก็วัดไม่งั้นก็ต้องมานั่งจับหัวจับท้ายกันอะ
มันไม่สุดมันไม่สุด
อ่า คนดึงก็ดึงให้ตึงเลยครับ ดึงให้ตึงดึงให้ตึงเลย
ตึ้งตึ้งเลย
อ่า ดึงให้ตึงไปเลยครับ อ่า คนวัดก็ปล่อยไปเลยครับวัดไปทุกสิบหกนิ้วขีดไปครับ
ขีดชัดๆเลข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 ตัวแดงข้างล่างเป็นนิ้วอะ
นะขีดข้ามไปเลยครับสิบหกสามสองอะไรหกสี่แล้วไล่ไปโอ้โห ไม่ต้องคูณหรอก มันตลับเมตรมันแดงทุกช่วงอยู่แล้ว
อ่าลืม
โอ้โห
อะโอเคเดี๋ยวพี่อะลงมา
เอามาเนี่ยเดี๋ยวจะตั้งประตูให้เข้ามา
ประแจ
ปากตายรู้จักประแจปากตายปะประแจข้างไอ้ที่อาจารย์ใช้ขันน็อตขันอะไร แต่ว่าอยู่ในกล่องในตู้
อ๋อ เบอร์อะไรคะ
สิบสามก็สิบสี่มันเป็นสิบสี่อะสิบสามสิบสี่อะมันคู่กันอยู่แล้วเอามาสองตัว จริงๆก็จะต้องใช้เมจิกพอดีเมจิกเราไม่มี
ไม่ติดเหรอ
ไม่ทันแล้วพี่เขาจะเสร็จกันอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะอะหมายให้มันให้มันให้มันชอบนะเกือบแล้วเนี่ย เป็นเรื่องอย่างนั้นนะแต่แล้วลื้อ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 
ตัด
คม
ไม่
เอาเอาเอา
มาไปพอดีเป๊ะ
อะไรนะ
งาน
อ๋อที่โต๊ะนู่นน่ะเหรอ
อะตัดไปเลยพี่ เดี๋ยวผมมัดให้
อะโอเค
พับให้
วัดดูไว้อะกันไปไว้อะเอาเลย
ว่า
พับแล้วพับ ใช่ไหม
พี่ไปวัดตรงนู้น
กล้องสุดยอดตากล้องอย่าไปอย่าไป
ข้างในไม่วัด
สวยงาม
มีแล้วอันนี้วัดกลางวัดกลางวัดกึ่งกลางตัดเลย
เอ๊ะเอ๊ะ
เอาเอาช่วงปลายมันนะกดแล้วก็บีบเข้าอะงับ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 ปลายก่อนแล้วก็แล้วก็แล้วก็บีบเข้า ไม่ไม่ไม่ใช่เอาไม่งับไป
วัดวัดแนวตั้งเลย
งับไปไปที่นี่แหละ แต่งับแบบว่าเข้าไปสักครึ่งเซนอะแล้วก็แล้วก็
หกนิ้วหกนิ้ว
บีบบีบเข้า
ตรงนี้เปล่า
นั่นแหละครับ
ปากนี่ได้ไหมยังเข้าไม่ได้
อ๋อ
แล้วก็บีบแล้วบีบบีบข้างในหน่อยนึงเออนั่นแหละครับแค่นั้นนิดนึง
ใบมีดนะ
ประมาณสุดสุดกันไกลอะเท่ากันไกลเนี่ย
แบบไม่เสียบไงเสียบเข้า
อ๋อสุดกันไกลสุดกันไกลนี่นะ
ระวังมือนะครับระวังมือมันคม
ลองครบลองครบ
เดี๋ยวนะข้างบนมันเหลือหน่อย
ได้ละได้ละได้ละ
แต่ว่าต้องต้องเจ็ดเก้า
ไม่เป็นไร ตรงนี้ตรงนี้ไม่อ่าไม่ซีเรียสไปซีเรียสตอนสี่
จิกเข้าไปก่อน
จิกกับจิกกับจิกจิก
อันนี้เขาคือแนะนำ
ใช่ใช่ใช่ให้บอกว่าเดี๋ยวเราต้องมีอะไรแล้วก็
จับนั่นด้วย
เอาอันนี้ครับเห็นไหมครับ
เอาช้อนช้อนช้อนเอาช้อนช้อนมาดันหน่อย
ได้ปะ
ไอพี่ลองอะกินเลย
ได้อยู่
ได้โยโอ้ติดอยู่
อ่าข้างใน
เลย
เรียบเลย
ข้างในยิงข้างในยิงข้างใน
เศษยาวเท่าไหร่อะ
เศษที่เหลืออยู่ฝั่ง
ไม่ไม่เศษที่มันตัดแล้วเนี่ยมัน
อยู่
เอาแบ่งช่อง
เออไว้แบ่งช่อง
เออ
ไว้ซอยช่อง
ยี่ห้านิ้วโอ้เหลือเฟือ
ไก่อยู่นี่ค่ะ
แต่รุ่นเก่ารุ่นเก่าเขาก็ไม่ดิเขาตัดเหลือแล้วก็มาทำ
เข้าเข้า
คราวคราวที่แล้วมันมีมันมีเขาไปสอนเขาเขียนเนี่ย
เท่าที่แล้วยังไม่ทำอะไรก็วันนี้แหละเริ่มวันนี้นะคะ
จะได้ไม่ต้องเล็งใช่ไหม
เล็ง
ก็คุยคุยธรรมดาไป
ไม่เล็ง ขีดซะหน่อย
จะได้ไม่ต้องเล็งเยอะ
เออ
พี่ต้องถ่วงเวลาไว้ เดี๋ยวจะเสร็จเร็ว ถ่วงเวลาไว้
เอาวันนี้แผนเราคือแค่แนวตั้งก็จบ
ใช่ใช่
ครับ
อาจารย์ว่าถ้าแนวตั้งรุ่นที่แล้วสิบนาทีเสร็จ รุ่นเราสักสักสิบชั่วโมงแล้วกัน
น่าเบื่อ
ตัด อ๋อ ไม่ตัดทีเดียวใช่ไหมพี่ไม่ต้องตัดทีเดียวเหรอ
ตัดทีเดียวเลยก็ได้ครับ
ไม่
เพราะว่ากลัว
ระระยะตรงนี้มันไม่เท่ากันไง
อ๋อ
ก็อันนี้กะจริงๆมันก็ต่างกันแค่ประมาณผมว่าไม่ไม่เกินเซนหรอก
เดี๋ยวถ้าถ้าเราค่อย mark แล้วค่อยเอามาตัดออกไหมครับ
เมื่อกี้เผื่อไปแล้วไม่ใช่เหรอ
หรือพับลงอะไรเงี้ยแต่ว่าเราตัดซอยให้หมดเลย
เผื่อพี่เผื่อไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ
อันนั้นเผื่อไปกี่เซนนะ
เราเราเราวัดตรงนี้ไหมว่าตรงตรงกลางมันมีเท่าไหร่ว่าตรงกลางมันจะมันจะรู้ว่ามัน
เอาแล้วส่งเขาส่งคอนให้ผมนะ
หรือจะตัดหนึ่งเจ็ดเก้าไปหมดเลยก็ได้ ถ้าถ้าเหลือขาดถ้ามันเกินก็ตัดออก
อะยิงนอกกันแล้วเหรอ
อันนี้อันนี้ยังไม่ตัดเหรอตัดแล้ว
ตัดเลยไหมตรงนั้นอ่ะ กี่กี่เส้นอ่ะ
แต่คุณพี่เสื้อขาวขึ้นไหม
หนึ่งสองสาม
ไม่เป็นไร
สี่ห้าหก
ไม่เป็นไร
เจ็ดแปด
ขึ้นไหมขาสั้น
เก้าสิบ
เมื่อวานเพิ่งจะเวียนหัว
สิบเอ็ดเส้นสิบเอ็ดเส้น
ก็รอ
เพราะใส่จากข้างบนก่อนแล้วข้างล่างเรื่องกัน
เข้าไหมจ๊ะ
เอาพี่ขึ้นไปขึ้นไปจับดู
โอ้ย
เตี้ยเตี้ยกว่าหน่อยป่ะ
พี่ระวังบาดมือ
ส้มขอค้อนอะ
ฮะ
เอา
โอ้โห ใช้มือซะด้วย ฝ่ามืออรหันต์ให้มันรู้สมั่ง
เมื่อกี้ฝ่ามืออรหันต์ตบเหล็ก ตบเหล็กแล้วไม่เข้าใช่ไหม
โอ๊ยพี่จะมีแรงไหมนั่นน่ะ อยู่ห่างไปว่าบันไดอะเอาพี่
ปึ๊ดโอ้ยปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด
คอนอยู่เหรอ
เอาอยู่ด้วยเหรอ
ฮะไม่ไม่อยู่ไม่อยู่เอาเอาอะไรด้านหลัง
คอน
เอาไม้เอาไม้เอาไม้หมุนเลยปื๊ดเลยเดี๋ยวมันจะเองเอาอีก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 รูดไปรูดไปพอแล้วอยู่ละเออ
เยี่ยม เดี๋ยววัดบนด้วยครับ วัดบนวัดล่าง ถ้าล่างได้ก็บนต้องได้ด้วย ให้หน่อยเดี๋ยว
ร้อยยี่สิบแปดร้อยสามสิบหกร้อยสามสี่
ร้อยสามสี่ร้อยสามสี่ร้อยสามสี่ไอ้ร้อยสี่สี่พี่ร้อยสี่สี่
ร้อยสี่สี่เหรอ
ร้อยยี่สิบแปดบวกสิบหกร้อยสี่สี่
อย่างนี้ใช่ไหม
ตีให้ครบนะ
เจาะเหล็กต้องแบบแรงกว่านี้ถูกไหมอ๋อเนี่ยเนี่ยมันจะถือว่าเบานะแล้วก็ต้องไปไอ้นี่
แต่ถ้าใช้แรงหัวมันชอบบิดอะไอ้
เราค่อยๆจัด จะอธิบายไงต้องทำดอกหัวมันให้มันคงก่อนแล้วค่อยๆไปอ่ะพี่อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน
เรื่องใหญ่กว่านี้ดิ
ถ้าเจาะเหล็ก
ผมว่าต้องทำบ่อยๆ
ถ้าเจาะเหล็กหนามันถ้าเหล็กอ่ะ